สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองปายด้วยครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า เอ เอส สอง หนึ่ง พี นะผมนะนะครับ เอ เอส สอง หนึ่ง พี นะครับ ขับด้วย สิบ นิ้วครับผมนะ แม่เหล็กน่าจะ สองก้อนนะผมนะครับ แม่เหล็กสองก้อนนะครับ แม่เหล็กแม่เหล็กไม่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแม่เหล็กสองก้อนนะครับ ประมาณนี้ไม่ได้วัด อ่า อันนี้ก็ลูกค้าบอกว่าให้มาลอง test เพลงอ่า อะไรนะ อะไรก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษอะ Love อะไรนี่แหละนะครับ เพลงนี้นะครับ ครับบอกนะ เบสอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกนะครับ Love I love you อะไรนี่เบส I love you อะไรสักอย่างนี่แหละ เอช ดี เอช ดี นะ ลูกค้าบอกให้ลองนะผมนะว่ายังไงนะครับ ผมก็ได้จัดให้นะผมนะ ผมก็ได้จัดทั้งไฟ สี่สิบแปด โวลต์ให้แล้วก็เปลี่ยนอ่าอันนี้ด้วยนะผมนะ เปลี่ยนอ่า เขาเรียกอะไร switching ด้วยนะครับผม ผมเปลี่ยน switching นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์อ่า หกสิบสองจุดห้า แอมป์ครับผมนะ ตัวนี้นะครับ น่าจะเหลือๆ น่าจะพอได้ครับผมนะ แต่อันเนี้ยมันน่าจะประมาณ สี่สิบ แอมป์มันก็ได้เท่านี้แล้วแหละเนาะ นะครับ step up นะครับ ก็เท่านี้แหละนะครับ มันก็ไม่ไม่ได้ตกมากเท่าเหมือนตัวก่อนนะครับ ตัวก่อนจะเป็นแค่ สิบสอง โวลต์อ่า สี่สิบ แอมป์แบบนี้นะครับ โอเคนะครับผม อันนี้ผมจะมาลองเพลงอ่าที่พี่เขาบอกนะ ว่ามันจะยังไงนะครับ โอเค ผมก็จะตั้งไว้ตามนี้แหละนะครับ ลูกค้าบอกให้เปิดเพลงนี้นะครับ อ่า ผมก็มาลองให้นะ โอเค เร่งเลย อ่า เอา เอาไม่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  มาลองกันครับ เริ่มจากเบาๆก่อนนะ โอเค ฟังไปเลย ไม่จับไม่ได้ครับ ไม่ร้อนไม่ร้อน อุ่นนิดหน่อย ยุบเลยวังเนี่ย จะยุบประมาณเนี้ยเห็นไหม ต้นดอก โอ้ สูดละสูดละ โอ้โห สุดยอดอ่ะ โอเคครับผมนะครับประมาณนี้นะทุกคนเนาะนะครับเดี๋ยวลำโพงผมฉินก่อนนะครับโอ้โหใช้ test ด้วยนะไว้ใช้ test ด้วย โอ้ร้อนจีเลย โอ้โห บอกเลยว่าสุดยอดอ่ะ มันตับๆเลยอ่ะเมื่อกี้ ผมดูก่อนว่ามัน ตับๆยังไงเพราะลำโพงตัวนี้มันนานแล้ว นานมากแล้วนะครับ โอเคครับผมนะครับแอมตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยนะพี่นะนะครับใครที่สนใจนะครับ ประมาณนี้นะพี่นะ นะครับ ตอนนี้ประมาณนี้เลยนะครับความแรงก็สุดยอดนะพี่นะครับเรื่องเสียงกลางใสกิ้งนะพี่พร้อมที่จะลงตู้ได้ตลอดเวลาครับนะครับพร้อมที่จะทำลายลำโพงของคุณตลอดเวลานะ นะครับผมโอเคครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมก็ขอบมากผมที่ขอมาเนาะเพลงเนี้ยนะครับเพลงเมื่อกี้นะครับผมนะ นะครับ ก็โอเคผมก็จัดให้แล้วนะพี่นะลำโพงเกือบขินนะครับโอเคครับผมโอเคครับสวัสดีครับ